กราบสวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชมมื้อนี้พอเที่ยงกะยังอยู่แถวแถวอำเภอกันทรลักษ์ครับผมเพราะว่ามื้อนี้พอเที่ยงได้ นัดกันกับนาคน้อย เพราะว่าก็มี FC หลายคนหลายท่านครับบอกว่ามาติดตามตัวเลขอยู่โค้งร้อยศพให้ในเด้อพอเที่ยงว่าซั่นเพราะว่าเพิ่นว่ามันเข้าอยู่นะครับท่านผู้ชมเนาะเข้าอยู่เพิ่นว่าเพียงแต่ว่าเฮาจับบ่ถือซื่อฉะนั้นแล้วมื้อนี้พอเที่ยงก็เลยได้นัดกันกับนาคน้อยครับเพื่อว่าจะมาขอโชคขอลาภกับ พระภูมิเจ้าที่อยู่ที่โค้งร้อยศพครับผม เดี๋ยวเฮากำลังจะตั้งกำลังพิธีครับผมเนาะกำลัง จะเฮ็ดพิธี ก็บอกเส้นยกใหญ่เนาะพอเที่ยงก็ได้กำลังจะทำพิธีครับผมฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเฮาจะพาท่านผู้ชม ไปติดตามไปเบิ่งไปฟังนำกันว่ามื้อนี้ก็เป็นวันอังคารนำครับเป็นวันอังคารวันแข็งวันดีครับเนาะ จังไดก็คิดว่าน่าจะได้งวดนี้ล่ะครับผมเพราะว่าได้ยินปู่ย่าตายายเพิ่นบอกว่าเพิ่นให้อยู่มาเอาโลดเพิ่นว่าจังซี่นะครับท่านผู้ชม ไปครับท่านผู้ชมเฮาไปติดตามกับนาคน้อยเลยครับเพิ่นกำลังจะทำพิธีครับผม นี่ครับตรงจุดนี้จะเป็นต้นเข่งใหญ่ครับท่านผู้ชมซึ่ง คนในพื้นที่เพิ่นเคยบอกพอเที่ยงว่าตรงจุดนี้ล่ะ แต่สมัยที่น้ำตกภูละออที่เขายังเปิดอยู่นะครับท่านผู้ชมก็มีคน เกิดประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตกันหลายต่อหลายศพอยู่นี่ครับถึงได้เอิ้นชื่อว่าโค้งร้อยศพเนาะครับท่านผู้ชม และอีกอย่างที่พอเที่ยงเคยได้ยินครับผม บางมื้อวันพระจังซี่นะครับท่านผู้ชมคนผ่านไปผ่านมายามมื้อคืนเคยเห็น เพิ่นจะง่อยอยู่ต่อหรือว่าอยู่แถวโค่นต้นเข่งต้นนี้แหละครับ เขาสิถามว่าพอเที่ยงย่านบ่พอเที่ยงก็ย่านคือกันครับท่านผู้ชมเพราะว่าช่วงกลางคืนเนาะแต่ว่าพอเที่ยงก็อุ่นใจตรงที่ว่ามื้อนี้มากันหลายคนครับผม มากัน 7-8 คนหรือว่าประมาณเกือบ10คนนี่ล่ะฉะนั้นแล้วพอเที่ยงก็เลยอุ่นใจครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเฮาไปเขาไปเบิ่งน้ำหนักหน่อยเลยครับ มื้อนี้เพิ่นฟันออกแป้นๆครับท่านผู้ชมจะเห็นแบบชัดเจนเลย เอาน้องไอเอามาอยู่ได้ถูกน้องไอซื้อมาอยู่ ซื้อมาอยู่ถูกซื้อมาอยู่ นี่ครับตามจริงแต่เก่าจะเป็น ทางลาดยางครับท่านผู้ชมแต่สมัยที่เพิ่นเปิด น้ำตกภูละออจะเป็นทางลาดยางเนาะสองขอบข้างก็จะเป็นป่ายางพาราครับผม เป็นป่ายางพารา ทางด้านซ้ายด้านขวาจะเป็นป่ายางพาราเบิดครับท่านผู้ชม แต่ถามว่าถ่ายพอเที่ยงมาคนเดียวผ่านเส้นนี่พอเที่ยงมาบอกพอเที่ยงนี่โอ้ขอเซบายครับผมบ่เอาครับผมเนาะ พอเที่ยง ได้ยินกิติศักดิ์มาว่า อยู่แถวนี้เพิ่นจะมีสิ่งลี้ลับ หลายครับผม หลาย พอเที่ยงถือว่าพอเที่ยง บอกสู่ครับแต่ว่าที่มามื้อนี้เพราะว่าคนหลายครับผมมาประมาณ นั่นเห็นบ่มื้อนี้ก็ช่วงนี้ก็มีคนยังคนเดินทางเข้ามาก็มีเลยครับท่านผู้ชมพูดเห็นบ่ ไฟเรากำลังมาครับผม น่ะ มาแล้วครับเพิ่นมาแล้ว ขอบคุณ ฝากเนี่ย ตั้งไว้ตั้งข้างจานนะ
ไม่ใช่อย่างนี้
บ่ได้เลยลืมละ
อ๋อ
นับ 5นับ 8
ที่ออกอย่างรางวัลที่หนึ่งจะเป็นเลขใดแล้วแต่พวกผู้ค้าขอเพียงแต่ เป็นเลข 3 ตัว เหลือนั่นก็เป็นว่า แล้วแต่ที่ซื้อได้ แล้วแต่ที่หาได้ประกอบเขาเป็นลอตเตอรี่เป็นรางวัลที่หนึ่ง จังสันที่นี่พวกข้าพเจ้ามาหลายนี่ก็ขอให้ เนรมิตบอกออกมา เป็นตนเป็นโตให้ชัดเจน ผู้ขากันบ่ชัดเจนผู้ขาจะบ่สามารถรู้ได้เลยขอให้มันชัดเจนออกมา คือจะมีการปะแปลงแต่งตาม ที่ จุดที่ ปะแปลงไว้ นะครับ
ไอ้น้องไอ้
ที่นี่ก็ขอ
แป้งฟองบ่ ไอ้
ยัสสานุจรเนนาติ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 ยัสสานุ
โอ้งามแห้งได้ถากก็ได้หมด
ยัสสานุจรเนนาติ
ตามตัวตรงๆเลย
ยัสสานุจรเนนาติยัสสานุจรเนนาติยัสสานุจรเนนาติ
ยังไม่ทาแป้งเลยนะคะท่านผู้ชมเพิ่งถางออกเมื่อกี้แอมมี่ก็เห็นเป็นตัวเลขแล้วนะคะ
เห็นตัวใดก่อนน้องไอ้
มันเห็นเป็น05
05บ่ เลขหาอยู่ข้างบนบ่
โบเลยหาอยู่ข้างกันตัวใหญ่นี้มาเบิ่ง
โอ้เลขศูนย์ตัวใหญ่
นี่เลขศูนย์ ไหนเห็นวะเดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ นี่เลขห้า
โอ้เลขศูนย์เลขห้าติดกันเลย
เลขศูนย์กับเลขห้า
แอดมินไอไว้เห็นเป็น05ครับท่านผู้ชมยังบ่ทันถึงท่าแป้งเนาะ แต่ว่าให้ท่านผู้ชมเบิ่งไปนำกันเด้อครับ
เนี่ยนะคะท่านผู้ชมเห็นชัดเจนมากเลยมินยืนมองอยู่ตรงนี้ยังเห็นเลยนะคะ
05ใช่ไหม
เป็น05
ตานี่คนสวายเลื่อย นี่สวายเลื่อยโอ้ยได้นี่
เลข0จะอยู่ทางซ้ายมือนะคะท่านผู้ชม ส่วนเลข5จะอยู่ทางขวามืออยู่ติดกันเลยนะคะ
อืม
ยังเห็นปะ
เห็นอยู่เลขศูนย์ตัวใหญ่ๆวงใหญ่ๆคล้ายๆวงลี่
เออ แล้วเลข5นะ
เลข5นี่ บ่ชัดเจน แต่ว่าให้ท่านผู้ชมเบิ่งไปนำกันเด้อครับ ถ้าท่านใดเห็นเป็นตัวใดก็อย่าลืมเขียนคอมเมนต์ใต้คลิปมาบอกกันเด้อครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่เลข5เห็นเป็นเลข5เลย
ตายเอาเบิดแล้ว แล้วก็สิลูกแป้งให้
เอาครับต่อไปนาคน้อยเพิ่นจะลูบแป้งให้แล้วครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราถ่าเบิ่งตอนที่ลูบแป้งแล้วอีกครั้งหนึ่งเนาะครับเนาะ
โอ้ยคนเจ้าคนเคยได้นี่คนเจ้าทรงเมะทรงข้าวฟ้องได้นี่
ในรางวัลที่หนึ่ง3 ตัว ออกมา
แต่ว่าตอนว่าได้ลูบแป้งนั้นแอดมินไอเห็นเป็น05ครับท่านผู้ชม
ตอนนี้กำลังลูบแป้งนะคะท่านผู้ชม ก็จะขาวๆหน่อยนะคะ เพราะว่า แสงเยอะนะคะ
นะคะคือว่าออกก่อนนะ
ไปคิดคนอยู่ เบิ่งอยู่กำลังจัดอยู่
จับดูแต่
ออกเลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง3 ตัว ชัดเจนเด้อลูกหลานบ่ฮู้แปลบ่ฮู้เรียงมาได้มีแต่คนซื้อ บ่ฮู้แปลบ่ฮู้หยังได้
ต้องมาตัด
ชัดๆเนาะ
ลูกก็ว่าถือได้นี่เคยแต่ง
อ๋อบ่ถือดอกเจ้าเตียงกู
ขาดแนวใดนี่
ขาดแนวไหนก็บอกลูกบอกหลานแน่ตีลูกบ่ฮู้ลูกเคยเฮ็ดจังซี่
แจ้งแบบใด
แต่งแบบใดสิเฮ็ดให้ปู่
ขันแปดได้ใส่เงินในกูก็บอกครบ ขันแปดเงินกูน่ะ675 บาท
75 บาท
ขันหาของกูน่ะใส่กู94 บาทก็พอ
675เขียน
แต่งมาให้กูไปเด้อ มันบ่ถึกนี่มันบ่ถึก
จ้าเดี๋ยวสิแต่งให้ดอกปูดอกตา
บ่ถึกบ่ถึก
คือลูกสิย่อมละลาสิแต่งให้บ่ฮู้ขออนุญาตบาดคำ
ปู่บอกแล้วก็
ปู่บอกเราสิจำได้อยู่สิแต่งให้
แปดกูนั่น675 บาท
จ้า
คันหากูน่ะเอามา94 บาท ตัวนี้มันบ่ถึกให้กูบ่ถึก
จ้าจ้าเดี๋ยวสิเฮ็ดให้ไหมดอกตาเอ้ยขออนุญาตลูกหลานบ่
แต่ว่าคัน
ถ้าบ่ได้94ให้กู
คันหา
15 บาทกูก็เอา
94
อันนี้ให้กูบ่ถึกนี่บ่ถึกเลยบ่ถึก
15 บาทจ้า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 
กูบ่เอาดอกตัวนี้
ขอโท ษ ขออนุญาตบาดคำลูกหลานบ่ฮู้
675
675
มากันหลายคนนี่มาอย่างแน่
ท่านผู้ชม
มาขอโชคขอลาภน้ำมันตาตีลูกหลานบ่มีอึดอยาก
โอ้ยกูก็ท่านางหน่อยมาโดนแล้วมันบ่มา
นากน้อยก็ อยากได้หยังแน่นอสิเฮ็ดให้ดอก
ก็เอามา
โอ้ยกูเอากลับไปก็บ่ได้
ได้ตัวเอากับลูกกับหลานลูกหลานก็สิเฮ็ดให้แต่งให้
กูท่าเขามาโดนแล้ว
โอ้ บ่น้ำหนักตัวหนักสื่อสารได้ ปืนกับบ่ฮู้แล้ว ตา
ชาติที่แล้วมันเป็นพระอรหันต์
สา
ชาตินี้มันได้มาอยู่ในร่างของแม่ยิ่ง
โอ้
ชาติที่แล้วมันธุดงค์ไปเลยมันสอยผู้สอยคนเขาหลาย
ชาตินี้ก็สิมาซอยลูกซอยหลานมาน้ำกันนี่แล้วสายซอยลูกซอยหลานนี่เด้อ
มันสอยก็เอามาหลายแล้ว
บัดนี้ให้ซอยลูกซอยหลานผู้มาเนี่ยผู้นี่บ่มีผู้อันนี้ใดมีเป็นหนี้เป็นสินโผดผายลูกหลานนี่เด้อ
เอ้ยกูบอกให้ไปแต่งไข่กูนั่นล่ะ
จ้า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 บอกแล้วเนาะ
แต่งไข่กูก็บ่ถึง
บัดนี้ถือกเนาะ จำได้แล้ว ถือกอีหลีเนาะนี่เนาะ
โอ้ยเว้าก็ไปก็บ่ได้
บัดนี้ถือกแน่นอนเนาะบัดนี้เนาะ
675 บาทนะถึก
เนาะเออแม่นเดี๋ยวสิแต่งให้ละเนาะ
คันแปดเอา175 บาท
คันหา
คันหาใน94ก็ได้ถ้าบ่ได้ก็15 บาท
โอ้ ถือกเนาะบัดนี้เนาะ จำได้เนาะทุกคนเนาะ
จำได้ครับ
แต่งถือกเนาะบัดนี้เนาะ
แต่งถือ
แต่งถือกแล้วโอเคเนาะ
จำซอยกันเด้อ
คันถือแล้วจำได้หมดทุกคนล่ะขอหน้าขึ้นไหน
จ้า
จ้า ขอล่างนาคน้อยขึ้นเด้อ
ให้กูเว้าน้ำมันก่อน กูคือรอมันบ่มาจักเทื่อ
อย่าเว้าน้ำโดนเลยเด้อลูกหลานคือน้ำล่างนาคน้อย ลูกหลานก็อยากได้นาคเมื่อได้ล่างเมื่อ ญาติปูเว้าเลย
เออ
แทนหลานเนี่ยเด้อ
เปลี่ยนตัวใดก็บอกลูกบอกหลานเลย
อรหันต์มาแล้ว เอิ้นเอา
จ้า
เขามาจากทางไกลได้นี่
ถือแน่นอนนอกคู่ค่าย
ค่ายถือบ่ตา
ถือ
ต่างขายไม่เด้อ675 บาท
จ้าจ้าจ้า600จก675 บาทนี่ถือแน่นอนเนอกบัดนี้เนอก
ถือ
ลูกหลานสิจำไว้ จำให้ได้เด้อหมดทุกคน มานำกัน จำ
ขอโตได้อันหนักหน่อยเมื่อเงินเมื่อซาน
นั่นแม่นี่มาขอโต้นาคหน่อยเมื่อ เด้อตา ขออนุญาตล่างนาคเมื่อเด้อ
เมื่อได้บัดนี้
ลูกหลานจำได้แล้วล่ะ
หลานจำได้แล้วล่ะ แน่นอนตัวเนาะตาเนาะ ลูกหลานมานั่งอยู่นี่ก็ไม่ใช่คนอึดอยากคนทุกข์คนยากได้
อาศัยพระอรหันต์นี่น้ำล่างนาคหน่อยนี่ล่ะ
ขอเพิ่งบารมีตา
ขอเพิ่งบารมี
ขอเพิ่งบารมี
ขอนาคน้อยคืนซาบัดนี้
ขอหนักหน่อยคืนเมื่อเฮือนได้บัดนี้
เออขออนุญาต
กูเว้ากับมันอิ่มแล้ว
เมาเด้อนาคหน่อยร่างเย็นเลยมาเมื่อน้ำแม่เด้อลูก
อิ่มแล้วก็มาเด้อ เมื่อเฮือนเมื่อซาน
ออกตาเมื่อซะลูกเออสา
สาธุมา
มาเด้อลูกมามา
มาเมื่อเฮือนเฮา
น้ำข้าวตัวน่ะเอาลูกน้ำนี่น้ำมะพร้าวบ่
น้ำมะพร้าว
ครับท่านผู้ชมพอเที่ยงก็จะมาสรุปตัวเลขที่นาคน้อยเพิ่นได้ขอกับพระภูมิเจ้าที่อยู่ตรงที่โค้งร้อยศพเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ กะอย่างที่เพิ่นบอกล่ะครับผมเพิ่นว่าแต่งขันมา บูชามาให้เพิ่นบ่ถือต้องตามที่เพิ่นต้องการนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าตามจริงงวดก่อนที่พอเที่ยงเดินทางมากับนาคน้อยเพิ่นบ่ได้บอกเพิ่นบ่ได้บอกว่าขันต้องเท่านั้นเท่านี้ได้ครับท่านผู้ชม เพิ่นก็บอกว่าแต่งแต่ขันหาขันแปดเนาะแต่งวดนี้คล้ายๆเพิ่นบอกเป็นตัวเลขปริศนาครับท่านผู้ชมเพราะว่า นาคน้อยเบิ่งให้อยู่ในที่จุดที่ ถากต้น ต้นเข่งครับผมต้นเข่งแล้วก็บ่เห็นตัวเลขเพิ่นว่าบ่เห็นครับเพิ่นก็เลยลงขอเอาเลย ก็ปรากฏว่าเพิ่นบอกเป็น675สำหรับขัน8แต่ว่าขัน5นี่ ก็ให้94 บาทถ้าบ่ได้94ก็เอา15ก็ได้เพิ่นว่าคล้ายๆเพิ่นบอกตัวเลขจังซี่นะครับท่านผู้ชม บ่เพราะว่างวดที่ผ่านมานั่นเดินทางมาขอเพิ่นบ่ได้บอกว่าเอาจังสันจังซี่ครับเอาคนกระแต่งขัน5ขัน8แล้วก็แล้วครับผมเนาะ ก็ตรงคำจุดนี้หรือว่ามื้อนี้คล้ายๆว่าเพิ่นมาบอกตัวเลขนะครับแต่ว่าเพิ่นบอกเป็นปริศนาครับผม ก็คือ675 2ตัวก็จะเป็น94กับ15เนาะครับผม675 94 15ครับผมเอา หวังว่าท่านผู้ชมหลายๆท่านคงจะถืออกถือใจเนาะครับเนาะ กะพอเที่ยงก็จะขอ ปิดคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกท่าน ที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามในช่องสตาร์ดา channel แม่นที่ค่ำคืนพอเที่ยงกะ เดินทางตามคำขอของ FC หลายๆท่านเนาะที่ว่ามาขอ บอกว่ามาให้พอเที่ยงมาขออยู่ที่โค้งร้อยศพให้แน่เพิ่นว่าครับผมเนาะเอาก็ขอบคุณทุกท่านละครับผมที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามก็ขอให้ทุกท่านจงประสบแต่ความโชคดีเด้อครับคิดหวังสิ่งใดขอให้ได้สมดังปรารถนาคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองขอให้สุขภาพแข็งแรงห่างไกลโรคภัยไข้เจ็บกันสุขผู้สุขคนครับผม คลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้า ไปละครับ นี่ครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จพิธีแล้วครับนาคน้อยเพิ่น ปู่ตาเพิ่นก็ออกไปเป็นที่เรียบร้อยเนาะครับเนาะเดี๋ยวพอเที่ยงจะพาท่านผู้ชม ไปส่องเบิ่งตรงจุดที่เพิ่นทาแป้งไว้นิดนึงครับ เพราะว่านาคน้อยเพิ่นว่ามองบ่เห็นเลยตัวเลข
ซึ่งปรากฏว่าแอดมินกับคุณพ่อเนี่ยมองเห็นเป็น05นะคะ ก่อนที่จะทาแป้ง ซึ่ง สวยนะคะ เลขสวยนะคะ แล้วก็หลังจากที่ทาแป้งออกมานะคะท่านผู้ชม ปรากฏว่าแอดมินก็ยังคงมองเห็นเป็น05เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเลข5นะคะจะเปลี่ยนต่างไปจากเดิมนะคะ จากที่ตัวเดิมมันจะเป็นเหมือนตัวลายไทยหน่อยนะคะท่านผู้ชมเลข5ลายไทย แต่ว่าเหมือนจะเป็น ตัวแอโรบิกนะคะท่านผู้ชม
แต่ว่านาคน้อยเพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่เห็นเนาะอยู่นี่เนาะเพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่เห็นครับท่านผู้ชม
นี่นะคะท่านผู้ชมเลข5
เป็นหาตัวเดียวพอ
นี่คือเลข5นะคะ มา เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะท่านผู้ชม
แต่ทหารมาเลยทหาร
ครับก็ให้โชคดีกันทุกคนเด้อครับพอเที่ยงขอตัวลากลับก่อนครับผม